ดูแลภายนอกแล้วเราก็ต้องดูแลภายในของเราเองด้วย ถ้าสุขภาพเราดีเนี่ยหน้าตาของเราทุกอย่างมันก็จะดีตามไปด้วย
คุณผู้ชมครับ ตัวนี้จะเป็นความร่วมมือนะฮะระหว่าง Aviance กับ The KLINIQUE ครับ
ผมเป็นคนออกกำลังกายค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้น สดชื่นขึ้นแบบ นอนสบายขึ้น ตื่นมาแล้วไม่รู้สึกแบบมันมีงัวเงียอะไรอย่างเงี้ยมัน fresh มากๆ
สารสกัดจากทั่วโลกนะ เก้า ชนิดมารวมอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ ก็จะมี ribose nicotinamide นะครับ มีเปลือกสนมะลิทามีในส่วนของทับทิมสเปนนะฮะ แล้วก็มีโอ้โหต่างๆ อีกมากมาย ทั้งวิตามินซี วิตามินอ ี มีทั้ง zinc มีทั้งกรดนะฮะ lipoic acid
ไม่จำเป็นต้องทานตัวอื่นเพราะทุกอย่างทุกอย่างรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว
มันน่าจะแบบทุกอย่างรวมอยู่แล้วพี่เอ็มก็รู้สึกว่าออกกำลังกายได้นานขึ้น ก็คืออย่างเมื่อก่อนเล่นสักแบบคลิปสองคลิปอะก็จะแบบ ลาก่อนเบเบ้พี่อยากออกจากวงการอะไรเงี้ยก็นอนหลับสบายมาก อย่างช่วงเนี้ยที่ฝุ่นเยอะๆอะส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยพี่เอ็มก็จะเริ่มแบบหายใจไม่ออกพืดฟัดหรือว่าเป็นหวัดอะไรเงี้ยอันเนี้ย
อ๋อช่วงนี้ฝุ่นเยอะใช่
ยังไม่มาเลย
ซึ่งอันนี้ผมว่ามันจะทำให้ให้การดูแลร่างกายของเราเนี่ยมันครบวงจร
เขาเนี่ยช่วยให้เราแบบบูสต์แมทขึ้นมาด้วยร่างกายเราเอง
ครับ
ก็คือเป็นทางเลือกสำหรับคนที่กลัวเข็มได้ด้วยนะคะ